นะครับผมวันนี้ DECA สามหกศูนย์นะครับ ก็ ติดตั้งที่ข้อหอนมาจากทางร้านแล้วนะครับ อันนี้เข้ามาติดตั้งชุดหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วเรียงเจ็ดนะครับสามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ ใส่เป็นชุดน้ำแปนนะครับ เนี่ยครับถอดได้นะครับ ก็ ออกครบทุกรูนะครับ ลิ้นผมจะเป็นลิ้นสลับบนล่างบนล่างนะครับ ออกเต็มทุกรูเท่ากันเสมอนะครับ แต่รูสุดท้ายจะหนักกว่านิดนึงนะครับ เพราะเป็นท่อเมนนะครับ ก็สามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ งานของทางร้านก็จะประมาณนี้นะครับ เติมลวดทุกจุดนะครับ ทุกรอยเชื่อมนะครับ เหล็กรัดเลดหูยึดแน่นหนาถาวรนะครับผม ยิงเวียดร้านให้ด้วยนะครับ น้ำหนักร้อยโลเหยียบสบายนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นเหยียบให้ดูนะครับ